สวัสดี สวัสดีนะนักตกปลาช่อนปลากระพงปลาสวายปลาคลองปลาทุกอย่างที่ตกได้นะครับ อันนี้เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เป็นสปริงเกอร์นะครับ รุ่นสปริงเกอร์นะครับ หัว jig ไม่ใช่หัว jig เป็นเท็กซัสรุ่นสปริงเกอร์นะครับ อันนี้ผมจะใส่ให้ดูกับเป็น ปลา อะไรนะสลิม สีชมพูนะครับ สลิมสีชมพูให้ดู นะครับ ขั้นแรกนะครับนะก็เอาไอ้ตัวเนี้ยนะครับ ยัดเข้าไปแล้วก็หมุนเกลียวนะครับ หมุนเกลียวป๊าบเข้าให้ ข้อดีของการมีเกลียวนี้ก็คือ เราก็จะไม่ทำให้มันปลามันหลุดนะครับปลามันก็จะอยู่อย่างเงี้ย นะครับ หมุนให้ทรงปลาเนี่ยมันได้แบบได้องศากับตัวนี้นะครับ มัน จะเห็นสีเป็นเกลียวๆอย่างนี้เลยนะครับ ไม่ต้องห่วงนะครับ แล้วรุ่นเนี้ยมันมีข้อดีอย่างหนึ่งคือมันมีร่องนะครับ สลิมรุ่นผมอะ สลิมที่ผมขายอยู่มันจะมีร่องนะครับ มีร่องให้ ตัวเบ็ดเนี่ยอาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับนาๆที่ไม่ชอบตัวเบ็ดใหญ่ก็เปลี่ยนได้นะครับ สลิมนี่เกี่ยวระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันตัวปลามันจะมีความ ลักษณะที่มันสั้นนิดนึง เกี่ยวไปประมาณบริเวณกลางตัวนะครับ ปลามันยืดได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัวนะครับ เกี่ยวบริเวณกลางตัวนะครับ กลางตัว พอเกี่ยวกลางตัวแล้วปุ๊บ นะครับ เกี่ยวกลางตัวไปเลยนะครับ เกี่ยวท้ายดีกว่าครับ กลางตัวไม่ work ครับ มาสั้นไป เกี่ยวท้ายนะครับ เกี่ยวท้าย เกี่ยวท้าย นะครับนะเห็นไหมครับ เกี่ยวท้ายเอาล่นไปอีกหน่อยล่นไปอีกหน่อยล่นไปหน่อยเดี๋ยวจะหาว่า อย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้น นะครับ ดูครับ เสร็จแล้วครับสลิม 7.5 เซนนะครับ อันนี้ มันจะเนี่ยนะครับ มันจะประมาณว่าอยู่ท้ายของร่องพอดีเลยนะครับ ท้ายของร่องพอดีเลย นะครับนะก็ไปเดินเนี่ยมันก็จะตึงพอดีนะ ตรงนี้ก็จะตึง แล้วก็ด้านหน้านะครับ ก็จะมีเขาเรียกว่าอะไรตะกั่วให้ด้วยนะครับ ตะกั่วให้ด้วย นะก็เกี่ยวไปเนี่ยครับ ลักษณะของตัวมันก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ หางก็ยังสะบัดได้เหมือนเดิมกรุงกุ้งกิ้งกรุงกุ้งกิ้งกิ้งกองนะครับ นะครับ อันนี้ตัวเบ็ดอาจจะใหญ่ไปนิดนึงสำหรับปลาที่เป็น สลิมนะครับ อาจจะใส่ให้เล็กนิดนึง แต่ว่าถ้าเกิดว่าน้าสั่งเป็นปลา ขนาดไซส์8 เซน เป็น เขาเรียกว่าอะไรอะทรงอ้วนตุบแล้วกันนะ ผมก็อย่างนี้เลยแล้วกัน เพราะว่าเกี่ยวไปหลายรอบแล้ว เกี่ยวไปให้น้าๆก็ดูหลายรอบ อันนี้ขออัดวิดีโอลงหน่อยนะ นี่นะ อันนี้ตัว8 เซนนะครับ อันนี้ตัว8 เซนนะ น้าก็วัดดูก่อนว่าเนี่ยปลามันจะอยู่ประมาณท้าย ตาเบ็ดจะอยู่ท้ายนะครับ ตาเบ็ดอยู่ท้ายเราก็เกี่ยวไปเลยท้าย ชึบ ชึบตะเบ็ดอยู่ท้ายใช่ไหมอยู่ท้ายใช่ไหมชึบแล้วมันก็จะออกร่องกลางเหมือนกันนะครับดูนะครับมันก็จะออกร่องตรงกลางเหมือนกันผมก็จะมีร่องเหมือนเดิมนะ ผมก็จะสรรหาอะไรที่มันแบบว่า นักตกปลาไทยเนี่ยมันจะชอบอะไรที่มันแบบ มีโค้งมีร่องมีเว้ามีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเนี่ยนี่ดูครับ แล้วเวลาปลากัดใช่ไหมครับปลาก็จะอมพรึบเนี่ยตะเบ็ดระวางในนี้เลยนะครับ ตะเบ็ดระวางในนี้เลยเนี่ยครับลูดไปนี่ลูดไปนี่อาจจะไม่เจอนะครับลูดไปไม่เจอแต่ว่าเวลาปลากินมันก็จะกดให้เจอตะเบ็ดได้นะครับ ผมแนะนำว่าถ้าจะใส่กับสลิมมันจะเล็กไปหน่อยควรจะเปลี่ยนตะเบ็ดนะครับ ถ้าเกิดว่าจะใส่กับ8เซนเนี่ย ทรง เขาบอกว่าทรงซีแมนอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกกันตามเขาไปก็แล้วแต่นะครับจะเรียกทรงอะไรก็ได้นะครับนี่ฮะ นี่ครับนะก็เกี่ยวไปเลยตัว สปริงเกอร์เราก็จะอยู่ในนี้อยู่แล้วนะครับตัวสปริงเกอร์ที่ตัวทำให้ปลายางของเราไม่หลุดหายไปไหนก็อยู่ในนี้อยู่แล้วแต่ว่าถ้าอีกรุ่นหนึ่งก็จะเป็นแบบรุ่นเท็กซัสแบบนี้นะครับเท็กซัสแบบนี้ก็มีนะครับแต่ว่ามันจะปัญหามันจะเกิดเยอะเหมือนกันเวลาเราใส่ สมมุติเราเคลียร์ตรงนี้เสร็จโอเคเปลี่ยนให้ดูนะครับสมมุติว่ารุ่นอันนี้รุ่นเป็นรุ่นสปริงเกอร์นะรุ่นเมื่อกี้คือรุ่นสปริงเกอร์นะครับ ส่วนรุ่นเท็กซัสอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นรุ่นแบบตะขอหักนะครับตะขอหัก นะก็เกี่ยวไปที่คางมันฟึบชึบนะครับแล้วหมุนตะเบ็ดออกมาปุ๊บนะก็จะได้ ปลาที่อย่างนี้เอาใหม่นะครับ
อาโนตอบทดสอบ
เกี่ยวนะครับ เกี่ยวที่ด้าน ล่างอ่ะลองด้านล่างก่อนมันจะออกมาหัวไหม นะ ด้านล่างเกี่ยวที่ด้านล่างของแบบเกี่ยวใต้คางปลานะครับเกี่ยวใต้คางปลานะครับ แล้วจากนั้นนะก็วัดดูว่าตาเบ็ดมันอยู่แนวไหนนะครับตาเบ็ดอยู่แนวนี้สมมติว่าตาเบ็ดอยู่แนวนี้เราก็
ถ่ายรูปส่งให้
กดเข้ามากลางตัวปลาเหมือนเดิมนะครับ
ถ่ายรูปไปตัวที่มันใช้ได้ที่มันสมบูรณ์กับตัว
กดเข้ามากลางตัวปลาเหมือนเดิมชึบ
เส้นลวดกับ
นะก็จะได้ ปลายางที่ นะครับเป็นแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นตัวเบ็ดเมื่อกี้น่าจะเป็น 4O นะครับอันนี้น่าจะเป็น 3O นะครับ อันนี้เป็น 3O นะครับ 3O ยาง 3O ข้อเสียของตัวที่ไม่ได้ใช้ สปริงเกอร์ก็คือว่าหน้ามันจะแบบบูทูบูทูอย่างเงี้ยครับมันจะแบบตาเบ็ดมันก็จะอยู่ใต้ท้องอันนี้ไปเลยแล้วมันจะ คือ มันหน้าแหกอะครับยังไงมันก็หน้าแหกอยู่แล้วมันแบบปลากัดจุนนี่นั่นปุ๊บหัวมันก็จะรูดบรึดออกมาอย่างนี้นึกออกไหม หัวมันก็จะรูดบรึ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 ดอะไรก็แล้วแต่อะไรเงี้ยถ้าเป็นสปริงเกอร์มันจะเหนียวนะครับเป็นสปริงเกอร์จะเหนียวกว่า นะครับถ้าแนะนำเป็นสปริงเกอร์ครับ นะครับ ลองทบทวนดูนะครับนะดูหลายๆรอบก็ได้ถ้าเกิดว่ามีคำถามข้องใจติดต่อมาที่เพจ ปลายางอาโนนะครับพิมพ์ไทยนะครับปลายางอาโนได้เลยนะครับมันจะมีไอ้หนุ่มแก้ผ้าอยู่เป็นรูปมาสคอตอยู่ ที่ โปรไฟล์นะครับอันนั้นคือของแท้แน่นอนนะครับ มีสินค้าหลากหลายนะครับสินค้าที่เป็นเกี่ยวกับอุปกรณ์ตกปลาสินค้าที่เกี่ยวข้องกับ เหยื่อปลอมอะไรอย่างนี้นะครับยังไงเดี๋ยว ลองติดตามชมขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ